สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทพยโรทิบราปอนทราทองคำบวกบิตคอยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่คู่แรกนะครับยูโรนะครับ ตอนนี้ยูโรนะครับ ราคาเนี่ยนะครับเริ่มที่จะย่อลงมานะครับ เริ่มที่จะย่อลงมา แล้วก็ ผมมองว่าโอกาสที่ราคานะครับจะสามารถที่จะ กลับขึ้นมาได้นะกลับขึ้นมาได้ก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าจากที่ ได้ตีฟิโบนัชชีนะครับไปเมื่อวานนี้นะครับราคาเนี่ยก็มีการกลับขึ้นมานะครับแต่ถามว่าราคามีโอกาสย่อลงมาไหมก็มีโอกาสนะเพราะว่า ราคาเนี่ยนะครับยังต้องเจอแนวต้านอีกเยอะนะครับอีกเยอะมากนะครับแล้วก็มัน ถือว่า ราคาเนี่ยถือว่าเป็นราคา ไม่ได้แข็งแรงนะครับไม่ได้แข็งแรงเพราะฉะนั้น จังหวะแบบนี้นะครับในหนึ่งชั่วโมงนะครับในสี่ชั่วโมงถือว่าสามารถ short ได้นะครับถ้าเกิดว่ายืนนะครับ ยืนที่ เส้นนี้ไม่ได้ นะครับ trend line ตรงนี้ หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบนัชชีไม่ได้นะครับ ยืนไม่ได้นะครับ <coughs> ก็คือ ย่อนะครับย่อมองว่าย่อแล้วก็ลงต่อนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลากฟิโบนัชชีมาแบบนี้เลยเนี่ย เราจะเห็นว่า กราฟเนี่ยมันก็เป็นขาลงใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่เบรกนะครับมันไม่เบรกเส้นสีแดงหรือเข้าใกล้เส้นสีแดง แล้วไม่เบรกเนี่ยผมมองว่าสามารถที่จะเปิด short ได้นะแล้วก็เป้าหมายนะครับยังคงมองว่าลงต่อนะครับ อย่างน้อยก็ต้องลงต่ออีกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ <coughs> อย่างน้อยมองว่าลงมานี่ครับ ลงมานี่เลย นี่ครับลงมานี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับยูโร มาดูที่ปอนด์นะปอนด์ตอนนี้กลับตัวขึ้นมานะต้องบอกว่ากลับตัวขึ้นมาแล้วก็ ราคาเนี่ยนะถ้าดูตามฟิโบนัชชีสีเหลืองเนี่ย ราคานะ นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมา แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า จังหวะแบบนี้นะราคามีโอกาสที่จะเบรกเส้นนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วคุณก็ซื้อตามได้เลยนะครับซื้อตามเป้าหมายนะครับคือ นะครับ ตรงนี้ครับคือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ สีเหลืองนะครับ เอาเป็นสี สีชมพูนะครับ นี่ครับคือตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มองว่าซื้อได้นะครับถ้าเกิดว่าเบรกตรงนี้นะครับผม มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับทองคำเนี่ยต้องบอกว่า ราคานะครับ ค่อนข้างที่จะ ผ่านตรงนี้ไปไม่ได้นะผ่านแนวต้านนี้ไปไม่ได้นะครับกลายเป็น double top นะครับกลายเป็น double top ผมมองว่ามีโอกาสที่จะ ลงมานะครับมีโอกาสที่จะลงมา อย่างน้อยๆที่สุดนะครับต้องหลุดแนวรับที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาได้นะครับลงมาที่หนึ่งร้อยเลยนะครับถ้าหลุด สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดนะครับราคากลับตัวขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้เลยแล้วก็กรอบนะครับกรอบถือว่า เออเดี๋ยวผมขอ วัดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กรอบสี่ชั่วโมงนะครับมองว่าไปที่ตรงนี้ได้นะครับไปที่กรอบตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเบรกไปได้นะครับก็ไปต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเบรกไปไม่ได้นะครับก็ยังอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะครับ แบบนี้ขึ้นไป นะครับขึ้นไป ตรงนี้ก็ เดี๋ยว ลากแบบนี้มาก็ได้นะครับ ก็คือถ้าขึ้นไปอย่างนี้นะ เบรกได้นะครับ ไปต่อ นะครับ หรือถ้าหลุดมานี่ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับทองคำ มาดูที่บิตคอยน์บ้างนะครับทองเอ่อบิตคอยน์ต้องบอกว่า ถือว่าการเล่นของราคาเนี่ยว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างผันผวนมากนะผม ยังคงให้น้ำหนักของบิตคอยน์ถือว่า ถามว่าอนาคตนะมองไปได้ไหมมองไปได้นะครับ แต่ก็ ยังคง อาจจะเจอนะครับ อาจจะเจอ ตรงแนวต้านตรงนี้ได้นะครับตรงตรงแนวต้านตรงนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะ ลงต่อนะครับลงต่อเพราะว่าในหนึ่งชั่วโมงแล้วก็สี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นขาลงนะครับในหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยนะครับ ในหนึ่งวันถ้าเรา ตี trend line นะครับ ตี trend line ตรงนี้ละ เราจะเห็นอะไรที่ เราควรจะต้องเห็นแล้วนะครับ มาตรงนี้นะครับ อ่าโอเค พอมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ราคา นะครับ มาตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ นี่ ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับกลายเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สิ่งที่จะเห็นก็คือ เนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องดูแล้วว่า มันก็ยังมองว่าขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่าทำสามเหลี่ยมแบบนี้มองว่าขึ้นได้นะครับแล้วก็โอกาสที่ราคาเนี่ยจะสามารถเบรกนะครับแล้วก็ไปที่จุดตรงนี้เหมือนเดิมเนี่ย มีโอกาสนะครับมีโอกาส แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> จังหวะแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากนะครับอย่าเพิ่งคิดอะไรมากแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็ จริงๆ จริงๆมันควรจะต้องเป็นลักษณะที่ว่า ขึ้นลงนะครับขึ้นลงในกรอบนะครับขึ้นลงในกรอบแบบนี้มันมันจะมีกรอบใหญ่กรอบเล็กนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตีให้ใหม่แล้วกันนะครับให้ใหม่แล้วกันแล้วก็จะหา ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้